ขายลงไปเลย
ครับวันนี้เรามาที่ร้านช่างนะครับ รับซ่อมเสื้อกางเกงปะเปลี่ยนซิปแก้ทรงตัดขานะครับ ตัดขากางเกงนะครับ เราจะมาดู วันนี้จะมาดูวิธีการสาธิตในการเปลี่ยนเป้าจากเป้าลึกเป็นเป้าสั้นนะครับ แก้ทรงแก้เป้านะครับ แก้เป้ากางเกง มาดูกันครับ
สั้นเป็นยาวหมดเลย
ช่างน้อยครับ ตัวนี้ช่างน้อย อันนี้ช่างจะทำอะไรครับตัวนี้
เป้าค่ะ
เอาเป้ากางเกงขึ้นนะครับ เอาเป้ากางเกงยีนขึ้น เป้ายาวเกินไป วิธีเอาขึ้นนะครับ มาดูครับ ตอนแรกคือครับ มันเป็นจักรตัดนะครับ จักรตัดพร้อมเย็บนี่ไปในตัวเลยครับ
เย็บไปก่อนแล้วก็ไปโค้ง
มันจะเย็บขึ้นนะครับ เย็บให้เกินรอยเก่านะครับ มันจะสูงขึ้น เป้าก็จะสูงขึ้น คือเย็บก่อนค่อยไปตัดนะครับ เย็บให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นจักรอะไรครับช่าง
โค้ง
จักรโค้งมันจะตัดใช่ไหมครับ
ใช่
มันจะตัดส่วนที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ ออกทิ้งไปเลย ตัดส่วนที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ ตัดส่วนที่เหลือที่เราไม่เอาทิ้งไปเลย ครับ เสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนเป้าจากเป้าลึกเป็นให้มันสูงขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ลองยกครับ นี่ครับ เป้ามันจะสั้นกว่าเดิม เสร็จแล้วครับ ตัวหนึ่งในการเปลี่ยนเป้า เป้าลึกเป็นเป้าสั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะหาวิธีการแนะนำวิธีการเปลี่ยนทรงนะครับ การเปลี่ยนทรงแก้ทรงนะครับ มาให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็กล่าวคำว่าบ๊ายบายครับ